เอกราชาแห่งแผ่นดินสยาม เสียงดังกึกก้องไปทั้งโลกใบนี้ พระมหากษัตริย์ของไทยทุกราชวงศ์ทุกพระองค์ คือเอกราชา แปลว่าทุกพระองค์คือพระมหากษัตริย์อันดับหนึ่งของโลก เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ มีความสุขเหลือเกินเมื่อได้ยินประกาศพระราชทานมาแล้วคำขวัญอันยิ่งใหญ่ โอ้ทูลกระหม่อมแก้วแห่งปวงชนชาวไทยทรงหล่อหลอมดวงใจให้พระสกนิกรของพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกัน ล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงพระราชทานเป็นของขวัญให้ประชาชนจิตอาสาของพระองค์ โดยทรงใช้คำว่าดีเป็นสีแดง มีความหมายว่าสีแดงคือสีของเลือด คนไทยทุกคนมีความดีในสายเลือด นี้คือความหมายของสีแดงของคำว่าดี ความดีที่ก่อร่างสร้างเป็นความสามัคคี ในวันที่ชาวไทยว้าเหว่ ในวันที่เสาหลักจากเราไป ในมุมหนึ่งของความมืด ปรากฏแสงทองรุ้งส่องสว่างอย่างมีพลัง อำนาจบารมี ความเมตตากรุณา และสองพระหัตถ์ที่หยิบยื่นความช่วยเหลือจากหัวใจและจิตวิญญาณของพระองค์ โดยเฉพาะในงานพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของคนทั้งโลก หัวใจที่มีจิตอาสาของชาวไทย ไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาที่คอยรับส่งคนที่มากราบพระบรมศพ นำอาหารน้ำดื่มมาแจกจ่าย ช่วยงานจราจร ทำความสะอาด ด้วยหัวใจแห่งความดี แสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันอันเป็นที่รักของคนไทยทั้งประเทศมายาวนาน เจ็ดสิบปีจากวันนั้นถึงวันนี้ เป็นที่ประจักษ์ของประชาชนชาวไทยทั้งแผ่นดินแล้วว่า พวกเขายังมีในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเป็นขวัญข้าวของแผ่นดิน มีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นเสมือนสายนาทีที่หล่อเลี้ยงสรรพชีวิต และมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สิบ ทรงเป็นกำลังใจปฏิบัติพระราชกรณียกิจสืบสานพระราชปณิธานในสมเด็จพระบรมราชชนกและสมเด็จพระบรมราชชนนีสืบต่อไปเป็นพลังให้แก่แผ่นดินไทยและพร้อมที่จะเดินเคียงข้างปกป้องประชาชนของพระองค์ ดังเอกราชาของสยามประเทศทุกพระองค์ของประชาชนชาวไทย จากหัวใจแห่งความดีของชาวไทยนำไปสู่การผนึกกำลังของจุดเริ่มต้นแห่งแสงทองของความรุ่งเรืองแห่งแผ่นดิน จากคำสอนของพระมหากษัตริย์แห่งสยาม ที่จะให้คนไทยรักและช่วยเหลือกันในยามยาก ฝังเป็นยีนที่กล้าแข็งของชาวไทย จากพระราชบัญญัติกฎหมายลักษณะโจรห้าเส้นของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สาม ที่ทรงริเริ่มให้คนไทยรู้จักคำว่าอาสา สู่โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงเป็นผู้นำในการทำความดี ดังคำขวัญพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งต่อมาพัฒนาเป็น ปลูกต้นกล้าแห่งความดี เราทำความดีด้วยหัวใจ และปัจจุบันนี้ พวกเราจะทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์
แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณีล้วนมีไม่เคยจืดจาง เพราะเราเกิดมาก่อความดีทุกคน คอยเตือนตนฝึกใจไม่เดินหลงทางบรรเทาภัยไกลๆอดทนทุกอย่าง เดินตามทางของคนสู้จนสุดแรง ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทานเสียสละ ประโยชน์ส่วนตนทุกคน ดังบรรพชนสร้างไทยให้เราสำราญ คือแรงใจก้าวเดินต่อไปแสนนานเอาแรงงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่ริน เหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวันนี้ เมื่ นราตรีที่อดทนและค้นคว้า เหงื่อล้านหยด รดลงดินจนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง เพราะพ่อรู้พ่อจึงอยากให้ลูกรู้ ให้ลูกดูแนวทางสร้างความหวัง ให้ลูกมองทุกสิ่งอย่างจริงจัง ดังที่พ่อเคยทำประจำมา เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่าคุณธรรมประจำใจ ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์